ก่อนไปชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ
ผู้ชมทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าใครเข้ามาใน Canva ช่วงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าหน้า Home ของ Canva เนี่ยมีการเปลี่ยนข้อความไปนะคะ เมื่อก่อนนี้ถ้าหากว่าเป็นใน Enterprise หรือว่าแบบฟรีนะคะ หรือทีมก็จะมีคำถามเราว่า What will you design today ใช่ไหมคะ หรือถ้าหากว่าใครที่ใช้ Canva เพื่อการศึกษาอยู่ก็จะเป็น What will you teach today นะคะ แต่ตอนนี้ Canva เปลี่ยนค่ะ คำที่มาขึ้นในหน้า Home ของ Canva ก็คือ Step into a world of learning นะคะ ก็คือก้าวเข้าสู่โลกของการเรียนรู้นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าไอ้ที่คลิกอยู่ตรงขวามือนะคะ หลังจากข้อความที่บอกว่าให้เราเนี่ยก้าวเข้าสู่โลกของการเรียนรู้คืออะไรนะคะ Design School ของ Canva นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ผู้ชมทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในหัวข้อที่เราสนใจนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่เขาเอา shortcut icon มาไว้ให้เรานี่ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นเรียนรู้กับ Canva ว่าใช้ยังไง อันนี้ก็จะเป็นแบบ beginner เนาะ แล้วก็คอร์สที่มีใบ Certificate ให้นะคะ ก็อยู่ในปุ่มที่สอง รวมไปถึงการออกแบบการดีไซน์ หรืออยากเรียนรู้เกี่ยวกับ video editing นะคะ หรืออยากเรียนรู้กับการจัดการเทมเพลตที่เรามีให้ใช้ใน Canva อันนี้ผู้ชมก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ ซึ่งเขาก็จะมีอัปเดตหลักสูตรใหม่ๆตลอดเวลาเลยนะคะ อย่างสมมุติว่าเราสนใจใช่ไหมคะ อยากจะเรียนรู้เรื่อง Poll and Quiz ใน Canva เนี่ย สามารถที่จะใส่คำค้นเข้าไปได้เลยนะคะ สมมุตินะคะ เราพิมพ์คำค้นว่า poll นะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ Canva นะคะ เขาก็จะไปเลือกเอาตัวอย่างนะคะ วิธีการใช้งาน วิธีสอนการใช้งาน Poll เนี่ยค่ะ มาให้เราเลยนะคะ โดยที่เราสามารถเลือกหัวข้อที่ต้องการจะเรียนรู้เนี่ย ได้ตามความสนใจของเราเลยนะคะ ก็จะมีอัปเดตให้ แล้วก็จะบอกนะคะว่าในหัวข้อนี้มี activity ด้วยไหม หรือว่ามี cheat sheet นะคะ cheat sheet ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือสูตรโกงนะคะ คือเหมือนเป็นทางลัดที่จะใช้งานเครื่องมือนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีบอกระยะเวลานะคะว่าหลักสูตรนี้ใช้เวลากี่นาทีในการเรียนรู้นะคะ รวมไปถึงบอกว่าการเรียนในคอร์สนี้นะคะ เป็นสำหรับ beginner หรือว่าเป็นสำหรับ advanced นะคะ ตอนนี้สำหรับ Poll and Quiz ก็ยังเป็นสำหรับ beginner อยู่ แล้วก็มีตัวอย่างให้หลากหลาย ถ้าหากว่าอยากจะเรียนรู้นะคะ สามารถที่จะคลิกเข้าไปนะคะ อย่างตัวอย่างแรกคลิกเข้าไป ก็จะมีให้เรียนรู้เป็นวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไงนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ให้เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปเพื่อทดลองทำตามขั้นตอนการใช้งานนี้ได้เลยค่ะ รวมไปถึงนะคะ บอกว่าวัตถุประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้เนี่ยเพื่อที่เราสามารถจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าหากว่าเราสามารถทำได้ตามวัตถุประสงค์นี้ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะคะ ผ่านเกณฑ์ ถ้าอันไหนที่มี Certificate นะคะ เขาจะบอกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนคอร์สนี้แล้วก็รับ Certificate ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลในเรื่องของหลักสูตร รวมถึงถ้าหากว่าเราเรียนเสร็จแล้วอยากจะแชร์ไปที่โซเชียลมีเดียก็สามารถแชร์ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราสังเกตนะคะว่าเขาจะมีอัปเดตว่าหัวข้อของหลักสูตรเนี้ยอัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่นะคะ อย่างตอนนี้ที่เราเข้าดูวิดีโอนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีนี้นั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะเรียนแล้วก็เข้าไปดูกิจกรรมต่างๆ ที่เขาให้เราเนี่ยได้ฝึกทำตามได้จากตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ช่วงเดือนตุลาคมเดือนนี้ แล้วเพื่อนๆเข้ามาที่หน้า Home ของ Canva นะคะ จะเข้าสู่ Design School ของ Canva ได้อย่างไรใช่ไหมคะ เราก็ไปที่หน้า Home นะคะ หรืออยู่ที่หน้าไหนก็ได้ใน Canva นะคะ ให้เราคลิกมาที่รูปภาพโปรไฟล์ของเรา ขณะนี้ก็คืออยู่มุมซ้ายล่างนะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วให้เราไปที่ Help and Resources นะคะ พอเราคลิกเข้าไปตรงนี้ เราจะเห็นนะคะ Design School นะคะ อยู่ที่เมนูในแถบที่ปรากฏขึ้นมา เขาจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปแบตนะคะ ก็คือใครที่เข้าไปเรียนแล้วเนี่ย ได้แบตอะไรบ้างนะคะ เรียนจบหลักสูตรอะไรบ้าง ตรงเนี้ยก็จะมีแบตสวยๆ มอบให้กับเรานะคะ ถ้าหากว่าเราคลิกเข้าไป แล้วเราก็จะเห็นนะคะ อย่างตอนเนี้ยคือเรียนไปในหลักสูตรที่เรียนไปแล้วเนี่ย ก็จะมีแบตนะคะ เป็น achievement ของเราเนี่ยปรากฏขึ้นอยู่ที่ทางด้านขวามือนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะลงในรายละเอียดของคอร์สต่างๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้นะคะ อย่างเช่นเราอาจจะไปเรียนนะคะ ในเรื่องของตั้งแต่ระดับ beginner พอเราคลิกเข้าไปนะคะ เขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยได้เรียนไปแล้วนะคะ จะเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็สามารถทำได้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวน รวมไปถึงเขาก็มี Earn Certificate นะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่าใครที่เข้ามาเรียนแล้วเห็นข้อความนี้แปลว่าหลักสูตรที่กำลังเรียนอยู่นั้นสามารถที่จะได้รับ Certificate เมื่อเรียนจบนะคะ ตอนนี้คอร์สนี้นะคะก็มีคนเรียนไปแล้ว หนึ่งแสน กว่าคนนะคะ เราไปดูซิว่าเขาอัปเดตคอร์สนี้กันเมื่อไหร่นะคะ เราเลื่อนลงมาข้างล่างเราก็จะเห็น อ้อ นี่มีการอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ นะคะ กันยายนที่ผ่านมานี้นั่นเองนะคะ โอ้ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้วิธีการใช้งาน Canva ได้นะคะ ณ ตอนนี้จะเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะ ยังไม่มีที่แปลเป็นภาษาอื่นๆ สามารถที่จะไปเรียนรู้แล้วก็ทดลองทำตามจาก Activity ที่มีอยู่ในแต่ละหลักสูตรได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าได้จากทั้งหน้า Home แล้วก็เข้าได้จากทั้งตัวที่อยู่ตรงรูปโปรไฟล์เรา แล้วก็มาที่ Help and Resources นะคะ จากนั้นก็ไปที่ Design School เพื่อที่จะร่วมเรียนรู้วิธีการใช้ Canva ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ขอบอกเลยว่าถ้าช่วงนี้นะคะ ก่อนที่จะถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ย ถ้าใครเข้าไปเรียนนะคะ จะมีเซอร์ไพรส์ในบางหลักสูตร ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ อันนี้ขออุบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอหลังจากที่มีการเซอร์ไพรส์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเข้าไปเรียนใน Design School กันนะคะ สวัสดีค่ะ